สวัสดีครับผม สวัสดีนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมนะมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นสูตรเอ่อสองตัวบนนะครับผม สองตัวบนตรงๆเลยนะฮะ ตรงๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็คำนวณ เอ่อไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่เอ่ออยากได้สูตรนะครับก็สามารถ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมลงไว้ให้ทุกวันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์คลิปนี้ไว้กันด้วยนะครับผมนะเพื่อนนะ ทั้งในแฟนเพจและก็ใน YouTube เลยนะผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผม อ่าทุกท่านนะก็เดี๋ยวพร้อมกันหรือยังครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับผมนะเป็นสูตรสองตัวบนตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับวิธีคำนวณเนาะ วิธีคำนวณนะครับผมนะสักครู่เดี๋ยวผมขอจดสูตรแป๊บหนึ่งนะครับผมนะรางวัลที่หนึ่งเนาะ งวดที่เราต้องใช้คำนวณเนาะสถิตินะครับสถิติเนี่ยประมาณ สามงวดนะครับผมนะสามงวดเนาะสถิตินะครับ สถิติสามงวดนะครับผม อ่ะทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับสูตรแรกนะครับสำหรับสูตรแรกเนี่ยเราใช้เป็นนะครับหลักสิบนะครับผมนะสูตรอ่าหลักหลักสิบนะสูตรหลักสิบเออเราใช้เป็น <laughs> ขออภัยเราใช้เป็นหลักหนึ่งหลักหมื่นนะครับผมนะแล้วก็นำมาบวกหนึ่งคงที่นะ หลักหมื่นบวกหนึ่งคงที่ ถัดมานะครับถัดมาสูตรที่สองเนี่ย สูตรที่สองนะครับเราใช้เป็นเอ่อหลักตรงนี้นะครับหลักแสนนะแล้วก็นำมาบวกหลักหน่วยนะครับผม เท่านี้เองนะครับผมนะเท่านี้เอง เท่านี้เองนะครับสำหรับสูตรเนาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะสถิติสามงวดนะครับ ทุกท่านนะเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะ สำหรับตรงนี้นะครับเราใช้เลขเก้าเนาะ สักครู่นะครับ เราใช้เลขเก้าบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับอ่า เดี๋ยวผมเอาปากกานี้ดีกว่าเก้าบวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะครับผม เท่ากับสิบเนาะ นี่เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะครับถัดมานะครับสูตรที่สองเนี่ยเราใช้เป็นเอ่อ สักครู่นะกันนะ ใช้เป็นหกนะครับผมนะบวกหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดนะ อ่าตามนี้เลยนะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราเราดึงเลขหนึ่งมาเอ้ยเราดึงเลขศูนย์มาไว้เลยนะเลขศูนย์นะครับนำมาบวกหนึ่งคงที่นะครับผม อ่า ศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับหนึ่งนะครับผมนะ ถัดมานะครับตรงนี้เราใช้เลขเจ็ดนะฮะ ดึงมาไว้ นะครับเจ็ดตรงนี้นะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่เหมือนกันนะครับผมเป็นแปดนะครับ นี่นะครับจับคู่นะครับผมนะถ้าจับคู่กันเนี่ยจะได้เอ่อเป็นแบบนี้นะ จับคู่เนี่ยเป็นศูนย์ เจ็ดนะครับผมนะ แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับผม หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับผมนะ ส่วนเลขที่ออกนะครับงวดนี้เนี่ยน่าจะออกเป็นสักครู่นะเดี๋ยวผมดูให้ ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับผมนะก็เลขที่เข้านะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับหนึ่ง เจ็ด นะครับผมนะสำหรับงวดแรกนี่เข้าตรงๆเลยนะครับเป็นสูตรตรงๆนะทุกท่านนะ นี่เลยนะครับ สักครู่นะทุกท่านนะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับผมถัดมา ถัดมาเป็นงวดที่สองนะครับ งวดที่สองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจดสูตรแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ใช้เป็นเจ็ดเนาะ หนึ่ง สามนะครับผม ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูวิธีคำนวณกันตรงนี้ใช้ตัวเดียวเนาะบวกหนึ่งคงที่นะครับ ตรงนี้ใช้สองตัวนะฮะอ่ะ ตรงนี้ใช้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เท่ากับสองนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นสิบสี่นะฮะ โอเคนะครับ เราใช้เลขสองมาไว้เลยสองบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นสามนะครับสี่ตรงนี้นะครับนำมาวางสี่บวกหนึ่งคงที่ได้เป็นห้านะครับผม เอ่อตรงนี้เนี่ยบวกหนึ่งเนาะตรงนี้ก็บวกหนึ่งนะครับผม จับคู่กันนะทุกท่านเนาะจับคู่กันจับคู่กันนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะเป็นสอง สี่นะครับ แล้วก็สอง ห้านะครับผม สาม สี่นะครับแล้วก็สาม ห้านะครับผมทุกท่านนะ ส่วนงวดนี้นะครับเลขที่ออกนะฮะ เลขที่ออกนะครับผมนะเป็นเอ่อ เจ็ด สอง ห้านะครับผมนะสำหรับสามตัวก็เข้าไปนะครับสำหรับสอง ห้าของเรานี่นะครับ สอง ห้านะฮะที่เข้าไป นี่นะครับ สอง ห้านะครับผมนะเป็นสองตัวท้ายเนาะของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็นเอ่องวดที่สามนะครับ งวดที่สามเราใช้เป็นห้าเนาะ ห้า หกนะครับ เจ็ด สอง ห้านะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาคำนวณนะครับผมนะ ไปพร้อมๆกันได้เลย ตรงนี้เราใช้เป็นหลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นำมาบวกหนึ่งเนาะ ถัดมาหลักนี้หลักแสนบวกหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกหกนะครับห้าบวกหกเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับหกนะครับผม เอาห้าบวกหก ห้าบวกหนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับหกนะถัดมาตรงนี้จะเป็นห้าบวกห้าเนาะ ได้เท่ากับสิบนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ใช้เลขหกมาวางไว้เลยหกบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นเจ็ดนะครับ ศูนย์นะครับนำมาวางไว้นะครับ ศูนย์ตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับอ่าหนึ่งนะครับผม อ่านะฮะ ตรงนี้นี่บวกหนึ่งนะครับตรงนี้บวกหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวจับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลย จับคู่กันนะครับ จับคู่กันก็จะได้สี่ชุดนะครับ เหมือนเดิม เอาหมาหอนอะไรตอนนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าห้าสิบนะครับผมนะ พอดีแถวบ้านเขาประกาศนะครับ น่าจะมีข่าวอะไรนะฮะ นะครับผม น่าจะมีข่าวแล้วก็ประกาศช่วงเช้านะครับ เอ่อ แถวบ้านใครเป็นบ้างครับผมแบบนี้ แถวหมู่บ้านใครเป็นบ้างนะครับผม มีข่าวก็หมาหอนนะครับผมนะ ตลอดนะ <laughs> หอนรับนะครับ โอเคนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับจับคู่นะครับ จับคู่เนี่ยได้เป็นหกแบบนี้นะครับ เป็นหกศูนย์นะครับผมนะ หกหนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผมนะ นี่ ตามนี้เลยนะครับ เลขที่ออกนะครับผมนะ งวดล่าสุดนะครับ งวดที่แล้วนะครับ สองหกหนึ่งนะ สองหกหนึ่งนะครับ ก็เลขที่เข้าเนี่ยก็นี่เลยนะครับ เลขที่เข้านะครับ สองหกหนึ่งนะครับผม นี่ หกหนึ่งนะครับ เข้าตรงๆหมดเลยเนี่ย สามงวดนะครับ สามงวด ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะ นะครับผม อ่ะ ก็เผื่อท่านใดที่ชอบเนาะ ในการคำนวณนะครับ ก็อย่า อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหก เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก นะ สิงหาคม นะครับผมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะ เป็นการคำนวณเนาะ นะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองนะครับผม ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นเก้าบวกหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับสิบนะฮะ เก้าบวกหนึ่ง ตรงนี้เราใช้เลขสองนะ ดึงมาไว้เลยนะครับ สองบวกหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามนะครับผม ศูนย์นะครับ นำมาวางไว้เลย ศูนย์บวกหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวจับคู่กันนะฮะ อ่ะ สักครู่นะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน นี่นะครับ ศูนย์ เอ่อ สอง สองบวกศูนย์นะครับ ผมจับคู่กันประมาณนี้นะครับ เป็นสองศูนย์นะครับ แล้วก็ สองหนึ่งนะครับ สามศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่งนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ สำหรับงวดนี้นะ อ่า สิบหก นะครับผมนะ สิงหาคมนะฮะ หกสี่ นะครับ นี่เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์ไว้กันด้วยนะว่านะ เนาะ นะครับ ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดแชร์นะครับ นี่นะครับ อืม นะครับ ชุดนี้ถูกนะครับ จะได้เป็นบุญกันด้วยนะครับนะ ฝากกดแชร์ไว้กันด้วยนะว่านะ ฝากกดแชร์ไว้กันด้วยสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหานะครับ นี่นะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง นะครับ สามศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย มาค่อนข้างจะเยอะนะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอสรุปแล้วกันนะครับผม นะสำหรับอันนี้เป็นสองตัวบนตรงๆนะว่านะ เดี๋ยวผมขอดูให้ก่อนนะครับ นะครับผมนะเนี่ยเลข แล้วก็มีเลขตรงกันด้วยผมบอกเลยนะ สูตรนี้นะครับสูตรนี้อันนี้เอาอันนี้เป็นสูตรล่างนะครับสูตรล่างชุดเดียวนะครับก็ไปตรงกับ สองศูนย์นะฮะ นี่นะครับสองศูนย์เนี่ยไปตรงกันอันนี้ชุดเดียวนะสถิติประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่งวดนะอันนี้ก็สองศูนย์นะชุดเดียวนะ เออนะครับผมนะ ก็ลองดูนะครับผมนะถ้าชอบนะครับผมนะหรือว่าท่านใดชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะผมนะลาไปก่อนนะทุกท่านนะอย่าลืมฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับ